สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสมศรี ขจรเกียรติภิญโญ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งสี่ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง
ดิฉันนางสาวสุนีนิยมศรีขอน รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งเก้า
ดิฉัน นางสาวอรพินเรียบร้อย รหัส หกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองเก้า ค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่หมู่เก้า ตำบลนาทราย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูน
ในโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ซึ่งมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน และมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม คน ดอกเตอร์ธราธร ตันวิพงศ์ตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยวงศาอุปถัมภ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนั้นคือ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม ตามคำสอนของครูบาวง มีทักษะพื้นฐาน งานวิชาชีพ ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น พันธกิจของโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ด้อยโอกาสในเขตบริการให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง สอง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้คู่คุณธรรมตามคำสอนของครูบาวง สาม จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สี่ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชุมชน สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และ ห้า ให้ชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดการศึกษา คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียน ได้แก่ หนึ่ง การมีลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด โดยมิขัดกับกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีของสังคม สอง ความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย สาม การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย และ สี่ สุขภาวะทางร่างกายและลักษณะจิตสังคม เป้าประสงค์ของโรงเรียนได้แก่ หนึ่ง ผู้เรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ตามศักยภาพของตนเอง สอง ผู้เรียนอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบ มีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรเมื่อจบการศึกษา